งานนี้ฟาดกลับเกาหลีหน้าหงายหลังสื่อเกาหลีใต้วิเคราะห์พรพรรณเล่นไม่ได้ตามที่คาดหวังยังต้องปรับตัวอีกสำหรับความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หลังจบรอบสอง ซึ่ง ไอ บี เค Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทย รั้งอันดับห้าของตาราง ชนะหกแพ้เจ็ด มีสิบหกคะแนนส่วนพรพรรณสามารถคว้า เอ็ม วี พี มาครองได้สองครั้ง ล่าสุด สื่อเกาหลีชื่อดังออกบทวิเคราะห์ว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดโควต้าเอเชียที่ถูกเลือกเป็นคนแรก เล่นไม่ได้ตามที่คาดหวัง และยังต้องปรับตัวอีก ตามรายงานของสื่อเกาหลีได้ระบุว่า พรพรรณกำลังประสบปัญหาในการทำงานร่วมกันกับผู้เล่นในประเทศ คิมโฮชุน เฮดโค้ชของ ไอ บี เค Altos สนใจวอลเลย์บอลไทย ซึ่งใช้การเซตต่ำเพื่อโจมตีอย่างรวดเร็ว จึงเลือกพรพรรณ อย่างไรก็ตามความกังวลเพิ่มมากขึ้น เมื่อพรพรรณทำได้ต่ำกว่าที่คาด ก่อนหน้านี้โค้ชคิมโฮชุนออกมาวิจารณ์พรพรรณอย่างรุนแรงผิดปกติ โดยตำหนิผู้เล่นต่างชาติรวมทั้งพรพรรณด้วยว่า พวกเขาไม่ได้โชว์ฟอร์มออกมาดีที่สุด เราไม่เซตต่ำและเร็วตามแบบฉบับวอลเลย์บอลไทย เราต้องปรับปรุงด้วยการฝึกฝนให้มากขึ้น ก่อนเริ่มรอบที่สามสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ถ้าชีผลไม้เซตไม่ดีก็ไม่มีใครในลีกเกาหลีเซตดีแล้วแหละ มั่นเกินเพื่อนสาวเกาหลีเนี่ย ถ้าชมพู่ดึงศักยภาพตัวตบจากง่อยๆฟื้นขนาดนี้ควรหันมามองตัวเองดีไหม บล็อกขึ้นไม่ทัน แต่ตบไม่ตาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมว่าชมพู่ไปดึงศักยภาพไปเรียกความมั่นใจให้เขามากกว่า Vietnam อาจจะมีหนาวนะ ซึ่งจูที่เล่นไม่ออกในทีมชาติ ดูมั่นใจมากขึ้น ตีดีขึ้น ข่าวเนี่ยวิเคราะห์ในแง่ลบเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งั้นสื่อเกาหลีก็ลองเรียกร้องให้ ไอ บี เค กลับมาเล่นแต่บอลโครงสร้างยกสูงดูซิว่าจะรอดไหม โค้ชพ่อใหญ่ก็ชอบบอกให้ช้าๆช้าๆ แต่พอไม่รอดก็มาบ่นว่าทำไมไม่เล่นเร็วๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วต้องดีขนาดไหนคะ เซตถวายให้ขนาดนั้นบอลแรกก็แหก ตัวตีก็จบไม่เด็ดขาด จะให้เซตดีขนาดไหนมันก็ไม่ได้หรอกค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคิดกันแบบนี้ก็กลับเถอะครับ ลีกอื่นที่ดีๆกว่านี้ที่เขายินดีต้อนรับสาวไทย ก็ยังมีอีกเยอะนะ เน้นเล่นในลีกของทีมชาติที่เขาไปไกลกว่าเราดีกว่า ได้พัฒนาตัวเอง บวกหาทางดึงน้องๆไปเล่นด้วยสนุกกว่ากันเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ย้ำแล้วย้ำอีกว่าพัฒนาปรับปรุงแก้ไขตัวรับตัวตบให้ดีก่อน พรพรรณเองวิ่งรอบสนามแทบจะเล่นทุกตำแหน่งก็ว่าได้ ยกให้สวยๆงามๆสังเกตบ้างนะ ตัวตบเองสำคัญด้วย หากทำไม่ได้ตัวเซตจะยิ่งเหนื่อย จากหลายๆเกมที่ผ่านมาอย่าหวังเลย ที่จะประสบผลสำเร็จหากไม่มองความผิดพลาดของคนในทีมด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาเอาเซตเตอร์มือหนึ่งของโลกไปปรับให้เข้ากับวอลเลย์บอลอันดับ สี่สิบสี่ ของโลก และบอลแรกพวกคุณไม่คิดจะพัฒนากันเลยหรือ ขอให้อันดับโลกได้ต่ำลงเรื่อยๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคงต้องทนเล่นต่อไปจนจบซีซั่นและเป็นบทเรียนในการเลือกทีม อย่าให้เขาเลือกเราฝ่ายเดียว เราต้องมีสิทธิ์เลือกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟอร์มการเล่นแบบนี้ไม่แปลกที่เกาหลีไม่พัฒนาเพราะหาจุดตำหนิคนอื่นไม่ดูตัวเอง ชมพู่เขาอยู่ระดับโลกจ้ะ พวกคุณยังไม่ไปถึงไหนเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไปปรับตัวลูกทีมในประเทศคุณค่ะ ทำไรไม่ได้เลย ให้คุณเก่งปรับให้เข้ากับทีมอ่อนเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมนักกีฬาเกาหลีไม่โดนวิจารณ์บ้างเลย เงินเดือนเยอะกว่าตั้งสามเท่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชมพู่เล่นดีมากแค่เกาหลีมันไม่อวย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปรับการรับบอลของทีมก่อนไหมค่อยมาวิจารณ์พรพรรณเซตดีที่สุดในโลกแล้วนะจ๊ะขอบอกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าแย่แสเขาเลยเกาหลีเป็นชนชาตินิยมอยู่แล้ว ไม่เคยเห็นใครดีกว่าคนของตนเอง เราเล่นให้คนทั้งโลกเห็นก็พอ ครบสัญญาก็ไปที่อื่น เมื่อไรลงทีมชาติไทย ก็เอาให้เต็มที่ทำให้สมคำร่ำลือนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแม่แม่แม่ถ้าวัดกันเรื่องทีมชาติตอนนี้เกาหลีใต้ยังห่างชั้นกว่าไทยมาก เพราะฉะนั้นหุบปากไปจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องเป็นเซตเตอร์ บอลแรกไม่เข้าท่ามันก็ไปต่อไม่ได้ ไปปรับผู้เล่นและโดยเฉพาะทัศนคติของโค้ชก่อนไหมจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกาหลีไม่ยอมเชื่อตัวเองว่าในขณะนี้สู้ทีมชาติไทยไม่ได้ อคติยังคิดว่าตนเองเหนือกว่าทีมไทยอยู่ ทั้งที่ทีมชาติตนเอง อันดับล่วงขนาดนี้ยังมีอคติอีก ต้องให้ไปแพ้อินโดจะได้รู้สึกบ้าง หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เกาหลีหน้าแหกยับ ตบหน้าสื่อเกาหลีด้วยผลงาน พรพรรณสาวไทย ช่วย ไอ บี เค อัลโทสโกงตาย พลิกชนะเรดสปาร์คทีมของเมกาวตี คว้าชัยวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบ สาม ไอ บี เค อัลโทส ของชมพู่พรพรรณเกิดปราด ลงสนามพบกับ แทจอนชองกวานจางเรสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวตี เอ็ม วี พี วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้เลกแรก แมตช์นี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีโดยเรดสปาร์คเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าในช่วงสองเซตแรก ก่อนที่ ไอ บี เค Altos จะไล่ตามมาตีเสมอเป็น สองต่อสอง เซต และสุดท้าย ไอ บี เค Altos เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซต สิบสี่ต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบห้าต่อสิบเอ็ด ส่งผลให้ ไอ บี เค Altos ทีมของชมพู่พรพันธ์เก็บเพิ่มเป็น สิบหก คะแนน รั้งอันดับ ห้า ของตารางขณะที่แทจอนชองกวานจัง เรดสปาร์คเก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนน รั้งอันดับ สี่ ของตาราง โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค Altos มีคิวลงสนามพบกับ จี เอส Caltex ในวันที่ หก ธันวาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สองเซตแรกบอลแรกแหกตบไม่ตาย พอเซตสามถึงห้ารับบอลแรกดี ได้น้องเบอร์หนึ่งมาตบรัวๆ เลยฟื้นคืนชีพ สื่อเกาหลีและพ่อใหญ่คิมเห็นหรือยัง ว่า ไอ บี เค มีปัญหาที่บอลแรกและตัวตบ ไม่ใช่ตัวเซต เบิ่งตาโตๆเด้อ พวกเกาทั้งหลายตอนแพ้ชอบมาโทษแต่ชมพู่ และไปจัดการกรรมการโกงด้วย โกงทุกแมตช์อายทั้งโลกเด้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สองเซตแรกเกือบเลิกดูแล้วนะ ดูจนเอาชนะเก่งมากๆเลย ไอ บี เค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันมาก ปาดอะไรขนาดนี้เนี่ย ตามมาด้วยศูนย์ต่อสอง อยู่ๆ ก็มาแซงปาดหน้าเรดสปาร์คเฉยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเบอร์หนึ่งเข้ามาเปลี่ยนเกมเลย ตบเก่งมาก สมควรแล้วที่ได้ เอ็ม วี พี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโคตรสะใจ ดับมั่นเมกาวตีได้อีก เธอมันแน่มาก สองเซตสุดท้าย เซตแบบใส่แต้มรอเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสียดายที่ไม่ได้ดูนะ แต่ก็ดีใจสุดๆเลย เกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่อยากดูเลย กลัวพรพันธ์จะแพ้อีก พอแพ้ก็เสียใจทุกทีแต่ครั้งนี้ชนะ ดีใจด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตบหน้าสื่อเกาหลีด้วยผลงานในสนามยอดเยี่ยมมากชมพู่พรพันธ์ สมควรแล้วแหละที่เกาหลีสู้ Vietnam ไม่ได้ วอลเล่เกาหลีรับบอลแรกแหกกระเจิง พวกสื่อเกาหลีก็โทษแต่มือเซตของไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกมนี้ดูลุ้น หัวใจจะวายเสียดายเกาหลีเล่นตัดสินค้านสายตาโกงชัดๆ ดีใจที่น้องเราสู้สุดใจมันมากๆสะใจ มีความสุขค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านึกว่าจะแพ้แล้วนะ เขานำไปต้องสองต่อศูนย์เซต พลิกกลับมาชนะได้เก่งมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้เด่นทุกตำแหน่งโดยเฉพาะเบอร์หนึ่ง และชมพู่หลอกฝ่ายตรงข้ามหัวหมุนกันไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สื่อกับโค้ช ไอ บี เค มั่นพอๆกันแทนที่จะหาคำตอบว่าทำไมถึงแพ้ Vietnam คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้า challenge เปิดซ้ำหลายๆรอบแบบไม่เจอร่องรอยคือกำลังจะโกงแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันมากๆครับ กัปตันเราแม่งโคตรเก่งเลย บัญชาการรบสุดยอด โค้ชไม่ต้องมายุ่งเงียบไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูได้สองเซตเลิกดูพอบอกชนะรีบกลับไปดูทันที ดูไปยิ้มไปมีความสุขจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้เบอร์หนึ่งมาเปลี่ยนเกมแบบโหดมาก เบอร์หนึ่งเขาเล่นดีตั้งแต่ปีที่แล้วมาปีนี้เพิ่งได้ลงวันนี้ก็สุดๆไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนทีมเมกาวตีนำสองต่อศูนย์คือเลิกดูเลยนะไม่คิดว่าชมพู่จะชนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่ปั้นเป็น เอ็ม วี พี ไปอีกคนแล้วจ้า คอยดูคนนั้นเขาจะว่ายังไง ที่เกมพลิกกลับมาชนะได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นัดนี้ ไอ บี เค มาดุมากๆ มีตัวฟาดมาช่วยเพิ่มอีกหนึ่ง พี่ชมพู่ปั้นจนได้ เอ็ม วี พี ไปเลย ยังขาดตัวบล็อกฮีจินยังไม่กลับมาลงช่วย ถ้ามาครบนะ คงลุ้นกันมันมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เปลี่ยนหัวเสาเกมเปลี่ยนเหมาะสมกับ เอ็ม วี พี มากๆค่ะ หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ